สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะเด้อ พ่อใหญ่ค่ะอยู่ซื่อๆบ่เป็นเด้อค่ะแดดออกนางก็ไปหากวาดใบไม้ค่ะ เพราะว่าอากาศดีแล้วดอกไม้กำลังขึ้นนะคะ พี่น้องจ้า บรรยากาศแต่ก็ยังมีลมนะคะ ทะเลกับทะเลละลายนะคะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ พี่น้องจ้าแต่อากาศก็อุ่นๆแล้วไม่ติดลบแล้วนะคะ พ่อใหญ่แล้วก็เลยได้โอกาสที่ได้ว่าสิไปย่างป่ากันก็เลย ว่ามันลมนะคะ เพิ่นก็มีธุระคุยกับ ไอ้ที่เขาเซาเฮาข้างล่างนี่นะคะ เพิ่นก็เลยออกไปกวาดใบบงใบไม้ค่ะพี่น้องจ้า เพราะว่าแถวนั้นดอกไม้มันออกแล้วนะคะ เพิ่นก็เลยออกไปหา เก็บกวาดเก็บใบไม้อยู่ซื่อๆบ่เป็นค่ะพี่น้องพ่อใหญ่ ขอให้นางได้เฮ็ดค่ะนางบอก เพราะว่านางอยู่ซื่อๆบ่ได้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ถ้านางได้ออกไปเฮ็ดอะนางแข็งแรงนะคะ นางก็เลยออกไปทำนี่แหละค่ะพ่อใหญ่ชีวิตในต่างแดนของวัยเกษียณ ของพ่อใหญ่ พ่อใหญ่นี่เกษียณอายุมาหลายปีแล้วนะคะ หลายสิบปีแล้วนะคะ ตั้งแต่อายุ60นะคะเพิ่นเกษียณตอนนี้เพิ่นก็70เราเกษียณมา10กว่าปีแล้วค่ะพ่อใหญ่ นะคะ นี่แหละค่ะพ่อใหญ่ สาวสกลอยู่ซื่อบ่เป็นค่ะ บรรยากาศก็ดีดีค่ะลมแต่ว่าลมค่ะ เราก็ นี่แหละค่ะ อยู่กันแบบพอเพียงค่ะ พี่น้องจ้า พวกเฮาก็ได้บ่ได้หวือหวาบ่ได้หยังนะคะ พวกเราไม่ชอบเข้าไปเที่ยวในเมือง ไม่ชอบไปเที่ยวแบบมันจะแบบจั่งใดล่ะเรินเริงสิบ่ค่อยมักนะคะ มักอยู่บ้านค่ะซะมากกว่าเข้าป่าไปจั่งซี้นะคะหน้าร้อนก็เก็บเห็ดขาย เก็บหมากไม้ขายกิจกรรมของเรา พี่น้องจ๋าโอเคนะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายจ้า